สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินกุ้งแช่น้ำปลา หอย แล้วก็กุ้งสุกจ้ะ ผักก็เยอะแยะ ไอสิกินไปเมี่ยงเมียนี่นำ โอ้ย กระเทียมรุด ผักเสี้ยน ไผบ่แซ่บ ไอแซ่บ บ่มีสลัดจ้ะ ห่อเนาะ อยากกินนานแล้ว กับเมนูกุ้งแช่น้ำปลา อ่ะ ตัก สับสนในชีวิตบางเทื่อก็ได้ โอ้ย กุ้งตัวใหญ่ๆ พี่น้อง มื้อนี้มานั่งข้างนอกจ้ะ ฉลองโต๊ะใหม่ พ่อใหญ่เฮ็ดโต๊ะได้มื้อนี้นะ โต๊ะพ่อใหญ่เฮ็ด มาฉลองเลย อร่อย มันแต่แนวแซ่บๆ กระเทียม มีแต่แนวอร่อยๆ จ้ะ แรดิชในสวน ผักฟันสิงโตจ้ะ ตำเข้าไป ขมเป็นตาหน่าย แมงวันนี่เนาะ มาโลดจ้ะ บ่ได้จ้างเพิ่นเด้อ มาเป็นยามให้ตลอดเลย ขนมจีน กึ่งสุกกึ่งดิบ เอามากินหอยเนี่ย คล้ายๆ กับหอยหวานบ้านเฮา แซ่บ แซ่บจนสุดอะ แซ่บทุกอย่าง อันนี้ไอซื้อกินเทื่อแรก นี่ คือเห็ดบ้านเฮาเลยเนาะ เห็ดสีม่วงๆ นะ งาม เบิ่งผักฟันสิงโตกับกุ้งแช่มันสิเข้ากันปะ แซ่บอยู่เด้อ มีส่วนกินอย่างเดียวเด้อจ้ะ ต้องเว้าพื้นบ่หลังเนาะ แซ่บ ถึกใจ ผักเสี้ยนแซ่บ สิพาไปเก็บอยู่ ป่งออกมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็ได้ออกข้างนอกแล้ว แต่ว่า วันที่ 11 เนาะ ออกไปข้างนอกไม่เกิน 100 กิโลนะจ๊ะเนาะ จากเฮือนเจ้าของ แต่ แมงวัน ห้ามไปทะเลพี่น้อง เข้าโคกได้ ห้ามไปทะเล ถ้าอยากไปทะเลนี่ต้องให้แบบว่าเมืองที่เราอยู่ๆ นะ ไปขอกับอีหยังสักอย่างให้เปิดทางขึ้น ทางเข้ากับทางออก อยากซาเนาะ สะเดา <coughs> ฝรั่งเห็นกินนี่ตกใจเลยนะ แซ่บทุกอย่าง หอม เสียดายแต่บ่มีผักสลัด นกจ้ะ พยายามบอกอ้ายว่า นกกูกู คำใหญ่ๆ เพื่อสิออกมาเสิร์ฟนะ กินประมาณห้าหกตัวแล้วคือหิวอะนะ จักหิวบ่หิวละ ต้มมาม่า ต้มเส้นอันนี้ยังบ่สุกเลย บ่รู้ว่าซื้ออีหยัง เอาไปแซ่บ ไปแซ่บ บ่ปากบ่เว้าอีหลีเด้อเนาะมื้อนี้ เอาว่าแซ่บหลาย อันนี้คือการจัดถาดที่สวยที่สุดของอายแล้วเด้อจ้ะเด้อ อายมักแบบนี้จ้ะ คือแบบอายุอาญะนี่ ฟันสิงโตนี่เด้อ สิบอกว่า กินกับกุ้งแช่นี่แซ่บ มา คำใหญ่ๆ สะเดา หอยอร่อย ขี้มันก็ยังแซ่บ หอยตัวนี้นะ มันบ่ค่อยออก ยามมาละ มารักษาอาหารให้ ปลูกแรดิชรอบเนี้ย ปลูกกินไป หัวนิดเดียว รอบหน้านี่ อายยอดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง รับรอง เลิศ แครอทป่าก็มี มันแครอทป่า แครอทน้อย หวาน กินแล้วก็แปรงฟัน แปรงฟัน แปรงฟัน ไปแล่นจ้ะ เบิ่งผัก ความสุขของอาย บางเทื่อก็เบิ่งเห็ดออกหรือยัง บางเทื่อก็เห็นเห็ดเบื่อดีใจ แต่มื้อนี้พ่อใหญ่บ่ไปนำดอก เพราะว่าเฮ็ดงานหลายแล้ว เมื่อย เฮ็ดโต๊ะมันมื้อมันเนี่ย มื้อเดียวได้โต๊ะเพิ่นเฮ็ดเนี่ย โอ้ย คือแซ่บ งง <laughs> มันเลิศ ผู้บ่าวจอบ ก็บ่ได้กินหรอก เป็นแม่นๆ ละ อันนี้ซื้อ อันนี้ของอาย ยามฮ้อน หลายอีหลี ออกมากินข้างนอกบ่ได้เลย อยู่อิตาลีก็หลายอยู่เรือนะ ป๊าด พากันแบบจอดเรืออยู่ในทะเลพุ้นนะ คิดว่ามันสิบ่มาได้ มันเก่ง มา เราติดไป ดำเข้าไปแซ่บ แซ่บเลย สะเดานี่ อ้ายกระถ่ายอยู่เด้อจ้ะกระถ่ายบ่หลาย เอนเดอร์เบอรี่นะเมื่อนั้นอ้ายเก็บมานะพี่น้องเบิ่งนะส่ำใด อ้ายกินจนหมดอ่ะ ห้ารอบเข้าห้องน้ำ เออ หมูท่าๆไปมา เขียว เขียวเขียวเขียวไป ไปออกกำลังกายไป ครับ มันก็เป็นแบบอีหยังดีอย่างหนึ่งเลยเนาะเสียงแมงวัน มาบินให้ฟังเบิ่งนะอ่ะ ไอ้มักพี่เจ้ย เจ้ย อำเภอหนองพอกเนาะ แล้วก็ดังๆใน TikTok เนาะ มาบ้างค่ะ ตอนนี้ก็เวลา ไอ้มักลาวตึกสตาร์ 5 โมงเย็นค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านของตาลอดกับนาช่วยค่ะ Hi you want to enjoy in my video clip ถามว่าอายบอบอค่ะ ไอ้มักลาว เนื้อเด้ง เนื้อเด้งดีขนาดเลยกุ้ง เริ่มจะแน่นแล้วค่ะ กินผงหัวๆเลยว่ายึงทองดีปะยัง อีหลีแต่ปัก ยึงทองอีหลีจ้ะ พาหมูมานำมันเนี่ยสอง สุดท้ายแล้วจ้ะเด้อแน่นแล้วจ้ะ กุ้งนี่ก็บ่หมดดอกกุ้งสุกนี่ไปต้มใส่มาม่าโอ้ยเกือบ โอ้ยมาหลายแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ระเบิดเป็นอย่างไอถึงแบบกินข้างในบรรยากาศมันบ่โอเคดอกแต่แบบแมงวันมันบ่มี ขอขอบคุณทุกคนที่มากินเมี่ยง กุ้งหอยเป็นหมู่หลายๆเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย